มาอัปเดตโปรเน็ตของการเปิดเบอร์ใหม่ วันทูคอล ในเดือนมิถุนายนปี 2566 กันนะครับ โปรยังต่อมาครบทุกตัว เน็ต Max Speed ก็ยังอยู่ ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตโปรเน็ตราคาพิเศษของ AIS ในเดือนมิถุนายนปี 2566 กันนะครับ จะเป็นโปรของซิมเติมเงิน วันทูคอล หรือระบบเติมเงินของ AIS นะครับ สามารถสมัครได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมเลยนะครับ แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันคือต้องไม่เกิน 7 วันครับ การเปิดเบอร์ใหม่ก็ต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน 7 วันหลังจากที่คุณลงทะเบียนเปิดเบอร์มาเรียบร้อย การย้ายค่ายเบอร์เดิมก็เช่นกันครับ คุณต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน 7 วันหลังจากได้สัญญาณของ AIS มาครับ สำหรับโปรเน็ตราคาพิเศษของ AIS เดือนนี้จะมีหลักๆอยู่ 2 แบบ 1. จะเป็นเน็ต Max Speed รวมกับเน็ตคงที่ที่ความเร็ว 15 Mbps นะครับ 2. จะเป็นเน็ตความเร็วคงที่อย่างเดียวไม่มีเน็ต Max Speed ร่วมด้วยนะครับ สำหรับโปรเน็ตแบบแรกเนี่ย ถ้าในระบบเขาจะเรียกว่าโปรแบบเหมาๆนะครับ จะมี 2 ตัวเหมาเหมา250 กับเหมาเหมา300 ก็ตามราคาเลยครับ ทั้ง 2 แพ็กเกจเนี้ยจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ หลังจากที่เราสมัครโปรเสร็จแล้วเนี่ย ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราจะเป็นเน็ตความเร็วสูงสุดครับ สูงสุดเท่าที่พื้นที่ของเรามีเท่าที่เครื่องของเราจะรับได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะให้มาแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นครับ 10 กิกบ้าง 20 กิกบ้าง ก็ตามแต่ราคานะครับ แล้วพอหมดก็จะปรับความเร็วไปเป็นเน็ตความเร็วคงที่ครับ ที่ความเร็ว 15 Mbps 2 ความเร็วเนี้ยมันจะต่างกันค่อนข้างมากนะครับ อย่างเน็ต Max Speed อันนี้ถ้าคุณใช้เครื่องที่รองรับ 5G แล้วอยู่ในพื้นที่ที่ 5G สัญญาณดีๆ มันอาจจะวิ่งได้ประมาณ 700-800 Mbps เลยนะครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าต้องเป็นพื้นที่ที่สัญญาณดีจริงๆนะครับ คือความเร็วสูงสุดของ 5G เขาจะเคลมไปที่ 1,000 Mbps ก็จริง แต่ในพื้นที่การใช้งานปกติทั่วๆไป มันก็จะวิ่งได้สัก 300-700 Mbps นั่นแหละครับ จะเห็นได้ว่า range มันค่อนข้างกว้างนะครับ อันนี้มันขึ้นกับพื้นที่จริงๆครับ อย่างผมเนี่ยอยู่ในกรุงเทพก็จริง แต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ใจกลางเมือง อยู่ออกมานอกเมืองหน่อย สัญญาณ Max Speed ของผมก็จะวิ่งที่ประมาณ 300 ถึง 400 Mbps ครับ อันนี้คือเครื่อง 5G นะ กับเครื่อง 4G ความเร็วมันก็จะลดหลั่นลงไปครับ ส่วนที่เป็นเน็ตคงที่จะอยู่ที่ประมาณ 15 Mbps ครับ บวกลบกว่านี้ได้นิดหน่อยตามสภาพพื้นที่เหมือนกันครับ แต่เฉลี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณนี้นะครับ 10-15 Mbps แต่ถ้าเอาไปเทียบกับเน็ต Max Speed ต่อให้ใช้เครื่อง 3G 4G ความเร็วมันก็วิ่งไป 30-40 Mbps แล้วนะครับ นั่นก็แรงกว่า 15 Mbps ไปเท่าตัวแล้วนะ แต่ถ้าขยับไปเป็นเครื่อง 5G เอาต่ำๆก็ 300 Mbps เนาะ นั่นก็เร็วกว่า 15 Mbps ไปร่วม 20 เท่าแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็วที่ได้มันต่างกันค่อนข้างมาก แต่ข้อเสียคือมันยังไม่สามารถสลับปรับใช้ระหว่างเน็ต Max Speed กับเน็ตความเร็วคงที่ 15 Mbps ได้ครับ เลยทำให้คุณจะสามารถใช้งานเน็ต Max Speed ได้แค่ช่วงต้นๆของรอบโปรเท่านั้นครับ แต่ข้อดีคือต่อให้เน็ต Max Speed หมด ตัวเน็ต 15 Mbps มันก็จะจับอยู่ที่คลื่น 5G อยู่ครับ ถึงความเร็วจะอยู่ที่ 15 Mbps ก็จริง แต่เรื่องค่าปิงเรื่องการรองรับการเชื่อมต่อ 5G มันก็ดีกว่า 4G ไปค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ โอเค ไปดูที่รายละเอียดของตัวโปรกันต่อนะครับสำหรับโปรในลักษณะแรกเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือเหมาเหมา300 ครับ ตัวนี้จะให้เน็ต Max Speed มาเดือนละ 20 กิก บวกโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครับ ตัวเน็ตอ่ะหลังจากที่คุณใช้งานเน็ต Max Speed ครบ 20 กิกแล้ว ความเร็วมันจะปรับลงมาเหลือ 15 Mbps ได้อีก 70 กิกครับ แล้วพอครบ 70 กิก มันจะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 1 Mbps ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 300 บาท ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป 300 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9231 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกครับ ถ้าจะว่ากันเรื่องปริมาณแล้วตัวนี้จะให้เน็ตเยอะสุดในบรรดาโปรราคาพิเศษทั้งหมดของเดือนนี้แล้วนะครับ 20 กิกบวกกับ 70 กิกก็ตก 90 กิกต่อเดือน แถมได้โทรฟรีอีก ส่วนตัวผมมองว่าตัวนี้คุ้มสุดของเดือนนี้แล้วนะครับ อีกตัวจะเป็นเหมาเหมา250 ครับ ตัวนี้จะให้เน็ต Max Speed มาเดือนละ 10 กิก บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครับ ตัวเน็ตอ่ะหลังจากใช้งานเน็ต Max Speed ครบ 10 กิกแล้วเนี่ย ความเร็วจะปรับลงมาเหลือ 15 Mbps ที่อีก 70 กิกครับ แล้วพอครบ 70 กิก มันจะลดความเร็วอีกครั้งหนึ่งมาเหลือ 384 kbps ครับ 384 kbps นะครับ ไม่ใช่ 1 Mbps เหมือนตัวแรกนะครับสำหรับโปรของเดือนนี้ที่มีราคาต่ำกว่า 300 บาทลงมาเนี่ย จะติดฝับที่ 384 kbps ทุกตัวครับ ถ้าใครอยากได้ตัวที่ติดฝับ 1 Mbps ก็คงต้องดูเป็นโปรที่มีราคาตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไปครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 250 บาท ไม่ถึง 300 มันก็เลยจะติดฝับที่ 384 kbps ครับ ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป 250 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9230 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ เอาจริงๆนะสำหรับใครที่ใช้เน็ตเยอะจริงๆนะ ผมแนะนำว่าคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึงไปสมัครเป็นตัวแรกจะคุ้มกว่านะครับ อย่างน้อยๆต่อให้เน็ตความเร็วหลักหมดมันยังติดฝับที่ 1 Mbps อยู่ไง มันก็ยังพอใช้ได้ใช้งานได้ ถึงจะไม่ได้ใช้งานได้ทุกอย่างแต่มันก็พอใช้ได้อะส่วนว่าจะใช้งานอะไรได้แค่ไหนเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในคลิปนี้ได้นะครับ ผมมีอธิบายไว้ให้บ้างแล้วนะครับ อันนี้คือโปรแบบแรกนะครับ จะมีเน็ต Max Speed พ่วงไปในโปรด้วย ต่อไปก็เป็นโปรอีกแบบนะครับ จะมีแค่เน็ตคงที่อย่างเดียวนะครับ ตัวแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว 20 Mbps นะครับ จะอยู่ที่เดือนละ 300 บาท สามารถใช้งานในความเร็ว 20 Mbps ได้เดือนละ 70 กิกครับ หลังจากใช้งานครบ 70 กิก มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 1 Mbps ครับ รหัสในการสมัครคือดอกจัน 777 ดอกจัน 9027 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกครับ อย่างที่บอกไปถ้าราคาตั้งแต่เดือนละ 300 บาทขึ้นไป มันจะติดฝับที่ 1 Mbps นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันยังติดฝับที่ 1 Mbps อยู่นะครับ แต่ถ้าว่ากันที่ความคุ้มค่าแล้วผมว่าตัวเหมาเหมา300 บาทจะคุ้มกว่าเยอะนะครับ ราคาเท่ากัน 300 บาทเท่ากัน แต่ได้เน็ตเยอะกว่า และก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย คือบางคนพอเห็นว่าตัวเองไม่ได้ใช้เครื่อง 5G เลยไม่กล้าสมัครตัวแรก มันเลือกสมัครเป็นโปรตัวนี้แทน อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ โปรตัวแรกเหมาเหมา300 บาท ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง 5G ก็สมัครใช้งานได้นะครับ เครื่อง 3G 4G ก็สามารถสมัครใช้งานได้ครับ เพียงแต่เน็ต Max Speed ที่ได้ มันจะได้ตามตัวเครื่องที่รับได้ครับ แต่ยังไงยังไงมันก็เร็วกว่าความเร็ว 20 Mbps ไปค่อนข้างเยอะแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้เน็ตเยอะจริงๆ ต้องการจะสมัครใน rate ราคา 300 บาทเนี่ย แนะนำคุณไปสมัครเป็นเหมาเหมา300 บาท อันนั้นจะคุ้มกว่าเยอะนะครับ โอเค ไปดูที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะให้เน็ตความเร็ว 15 Mbps บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 200 บาทครับ สามารถใช้งานในความเร็ว 15 Mbps ได้เดือนละ 50 กิก หลังจากใช้งานครบ 50 กิก มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 384 kbps ครับ ส่วนโทรฟรีทุกเครือข่ายก็ยังโทรได้ไม่อั้นไม่จำกัดการโทรอยู่เหมือนเดิมครับ จะโทรกี่ครั้งก็ได้ แต่จะมีข้อจำกัดเดียวก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละ 15 นาทีครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้ทั้งเน็ตแล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายที่ถูกที่สุดครับ ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้ไปหาซื้อซิมมาลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมเงินเข้าไป 200 บาท แล้วก็มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9026 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ส่วนโปรตัวสุดท้ายจะเป็นเน็ตความเร็ว 4 Mbps เดือนละ 150 บาทครับ สามารถใช้งานในความเร็ว 4 Mbps ได้เดือนละ 30 กิก พอคุณใช้งานครบ 30 กิกแล้วมันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 384 kbps ครับ ถ้าใครที่จะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป 150 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9024 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ สำหรับโปร 20 Mbps กับ 4 Mbps มันจะไม่มีโทรฟรีพ่วงมาด้วยในโปรนะครับ ถ้าต้องการโทรฟรีด้วยต้องสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มครับ โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายจะอยู่ที่เดือนละ 59 บาทนะครับ สามารถโทรไปเครือข่ายไหนก็ได้ จะมีข้อจำกัดเดียวคือโทรได้ไม่เกินครั้งละ 15 นาทีเหมือนกันครับ พอครบ 15 นาทีคุณวางสายแล้วก็โทรต่อได้ไม่อั้นนะครับ แล้วก็ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายที่จะสมัครเพิ่มเข้าไปที่หลังเนี่ย คุณต้องสมัครหลังจากที่คุณสมัครโปรเน็ตตัวใดตัวหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะสมัครเปล่าๆได้นะครับ ถ้าคุณจะสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่ม หลังจากที่คุณสมัครโปรเน็ตเสร็จ คุณก็เติมเงินเพิ่มเข้าไป 59 บาท แล้วก็มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ โปรทั้งหมดที่พูดมาในคลิปนี้จะมีรอบการใช้งานอยู่ที่รอบละ 30 วัน สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 6 รอบนะครับ จะมีเฉพาะตัวโทรฟรีตัวนี้ตัวเดียวที่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้แค่ 3 รอบนะครับ แล้วตอนนี้ของ AIS ก็ยังไม่มีแพ็กเกจเสริมเน็ตเพิ่มออกมาเหมือนกับของ True นะครับ จะมีก็เป็นโปร flash sale ที่เราก็ไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นโปรอะไรบ้าง โอเคว่า flash sale ของ AIS หลาย ๆ ตัวที่ผ่านมาราคามันถูกก็จริง แต่ถ้าเราไม่รู้ล่วงหน้าว่ามันจะเป็นโปรอะไร มันก็วางแผนการใช้งานลำบากเนาะ แต่เอาจริงๆอ่ะ ถ้าเราเลือกซิมได้ถูกกับการใช้งานของเราเอง ต่อให้เน็ตหมดมันก็ไม่ถึงกับใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะครับ อย่างถ้าคุณเป็นสายโซเชียลอ่ะ เน้นใช้งานพวก Facebook Messenger Line WhatsApp หรือไม่ก็ Twitter เนี่ย ถ้าคุณเน้นใช้งานแค่ 5 แอปนี้นะ แนะนำคุณไปเปิดซิม Super Social มาใช้สมัครโปรในคลิปนี้จะดีกว่านะครับ คือคุณสมบัติของซิม Super Social เนี่ย คือทันทีที่คุณลงทะเบียนเปิดเบอร์ใช้งาน มันจะได้รับเน็ตความเร็ว 4 Mbps แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดสำหรับใช้งานแอปทั้ง 5 ตัวนี้มาใช้ได้ไม่อั้น 30 วันนะครับ และในรอบต่อไปแค่คุณเติมเงินเข้าไปเกิน 150 บาท คุณจะได้รับสิทธิ์ตามเดิมเนี่ยใช้งาน 5 แอปนี้ได้ฟรีอีก 30 วัน รับสิทธิ์ไปเรื่อยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ย 12 เดือนเลย เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเลือกเป็นโปรตัวที่ถูกที่สุดอย่าง 4 Mbps เดือนละ150 บาท ทุกรอบการเติมเงินของคุณนะนอกจากคุณจะได้เน็ตความเร็ว 4 Mbps มาเดือนละ30 กิกตามตัวโปรแล้ว มันยังจะได้เน็ตความเร็ว 4 Mbps เหมือนกันเนี่ยมาใช้สำหรับเล่น 5 แอปนี้ได้แบบไม่อั้นด้วยนะครับ อันนี้จะได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่และก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมันจะได้รับสิทธิ์แค่ Facebook กับ Line แค่ 2 ตัวนี้นะครับ เวลาย้ายค่ายแล้วจะรับสิทธิ์นี้ก็ให้เลือกแพ็กเกจนี้นะครับ คุ้ม 4 ต่อนะครับ วิธีย้ายค่ายก็คือให้กดรหัสดอกจัน 151 ดอกจันเลขที่บัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก แล้วก็เอา PIN 8 ตัวที่ได้เนี่ยไปทำรายการออนไลน์ที่ลิงก์นี้นะครับ หรือจะเอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ AIS ที่ศูนย์ใกล้บ้านก็ได้นะครับ แล้วแจ้งก็ว่าต้องการย้ายค่ายมาเป็นซิมเติมเงินของ AIS แล้วก็บอกเขาด้วยว่าอยากได้แพ็คคุ้ม 4 ต่อ จะเอาสิทธิ์ในการเล่น Facebook เล่น LINE ฟรี หลังจากที่คุณได้ซิมมา คุณก็เอามารอสัญญาณสักประมาณ 2-3 วันพอสัญญาณของ AIS มาคุณก็เติมเงิน แล้วก็กดรหัสสมัครตามที่ผมแจ้งได้เลยครับ ขออย่างเดียว อย่าให้เกิน 7 วันหลังจากที่สัญญาณมาเท่านั้นเองครับ หรือถ้าคุณไม่ชัวร์ไม่มั่นใจที่จะสมัครเอง จะให้ผมสมัครให้ก็แจ้งมาได้นะครับ ใครที่จะให้ผมสมัครให้ก็แอดไลน์ตัวนี้มาได้เลยนะครับ สแกน QR code หรือ Search ID @mrfar นะครับ แอดมาเสร็จก็แจ้งเบอร์แจ้งโปรที่ต้องการสมัครมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยสมัครให้ได้ครับ ไม่มีค่าบริการอะไรเนาะ หรือกับการเปิดเบอร์ใหม่ก็ได้นะครับ คุณจะไปเปิดเบอร์ใหม่มา แล้วจะให้ผมสมัครให้ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะพวกเบอร์มงคลเบอร์สวยอะไรแบบนี้แนะนำเลยนะครับ ได้เบอร์มาอย่าเพิ่งเติมเงินเช็คให้ชัวร์ก่อนที่เติมเงินดีกว่านะครับ คือเดือนที่ผ่านมาเจอเคสแบบนี้มาหลายรายเลย ไปซื้อเบอร์สวยเบอร์มงคลมาเติมเงินและสมัครโปรในคลิปที่เราแจ้งไปไม่ได้นะครับ คือต้องอธิบายตามนี้ซิมใหม่อ่ะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอ่ะมันจะมีอายุของมันอยู่ เต็มที่มันก็ไม่เกินปี แล้วพวกเบอร์สวยเบอร์มงคลอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะขายกันได้ทุกวันเนาะบางร้านอ่ะเขาต้องถือกันไว้2ปี3ปีถึงจะขายได้ก็มี เพราะฉะนั้นร้านเขาก็จำเป็นต้องลงทะเบียนซิมไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันหมดอายุ แล้วก็เติมเงินเลี้ยงวันเอานะครับพอ get ไหมแต่ก็อย่างที่บอกไปถ้ามันเปิดเบอร์มาเกิน7วันแล้ว มันก็เอามาสมัครโปรในคลิปนี้เลยไม่ได้ มันต้องทำการย้ายค่ายไปค่ายอื่นก่อน แล้วย้ายกลับมาเพื่อใช้สิทธิ์ในการย้ายค่ายเบอร์เดิม แต่ในกระบวนการการย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยเงินที่เติมไว้มันจะไม่ย้ายไปด้วย ถ้าคุณเติมเงินไว้แล้วย้ายค่าย เงินที่เติมไว้มันก็หายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยถ้าได้เบอร์มาแล้วไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งเติมเงินเช็คให้ดีก่อน จะเช็คกับร้านที่คุณไปซื้อซิมมาเลยก็ได้นะครับ ร้านค้าพวกนี้เขาจะมีแอปสำหรับสมัครโปรให้ลูกค้าอยู่แล้ว ลองเช็คดูให้ชัวร์ก่อนนะครับ เอาไว้ให้มันสมัครได้จริงคุณค่อยเติมเงินเข้าไปแล้วค่อยสมัครโปรตามที่ผมแจ้งไปนะครับ แล้วก็รหัสกับราคาของโปรในคลิปนี้ทั้งหมดผมมีอัปเดตไว้ให้ในเว็บของช่องเราแล้วนะครับ ใครที่ฟังไม่ทันจำไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยก็เข้าไปกดสมัครจากในเว็บได้เลยนะครับ เว็บนี้นะครับ misterfarl.com นะครับ misterfarl.com ครับ โอเคสำหรับข้อมูลทั้งหมดของเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจอะไรยังไงตรงไหนเนี่ยสามารถสอบถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะรีบเข้ามาหาคำตอบให้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาตรงนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ